สวัสดีครับครูหมอนอิง
เวลาเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
ไม่จะเห็นหรอกเมื่อคืนนี่รุ่นว่าสันเมื่อคืนนี่รุ่นว่าสันเพลงแรก บ่สบายบ่เมื่อคืน พอพอมาพอมาอ่านลงใจตอนยังไงจ้าโอ้ยเป็นอย่างชั่ว เออรุ่นว่าสิเออว่าชีวิตโควิดได้เลย
เข้ามาเลยค่ะ
เข้ามาเลยจ้า
พี่เลไฟอยู่พี่เลไฟอยู่นี่ พี่เล ไฟอยู่นี่ ไฟอยู่ข้างล่าง
โอ้ยรอสัตว์บอกกันใช้ว่าไหม
เลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้ลูก
จะเอาขึ้นเอาขึ้นเลยลูก
ก่อน
มันเอามันกันเดียวตา
เอาเอาขึ้นเลย
อาทิตย์ว่าเอาขึ้นเอาลง
เอาขึ้นเลย บ่เหลี่ยมเอาขึ้นเลย
บ่เหลี่ยม
เออขึ้นเลยเออนั่น
ไอ้ไอ้พ่อใครมัก
ครับ ครับ
มีไฟโจ้ครับเดี๋ยวผมไปสมัคร
มึงก็บอกมากูบ่ได้เนาะ
ครับผม
กดกดกด โทรศัพท์กูพี่วะ
นี่ได้ครับผม
เอาหนึ่งหนึ่ง
แยกดีดีแล้ว เดี๋ยวมากันหนาวิธี น้องเข้ามาเลยค่ะ
ได้กูได้สิ
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สติทั้งหลายทั้งอยากเวียนว่ายตายเกิด
เราของที่หลัง
มาบัตรผมขอเงินซื้อเบียร์คือบ่มี
บ้านผู้ให้ลูกสาวคุณเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปรอหายูอุดรเนี่ยไปสุเทียเจียวมานั่นเนี่ย บ้านยังไงได้สี่อย่างอ่ะ
เอา
ไฟนิ่งๆหน่อยค่ะนิ่งไฟนิ่งๆหน่อย ขอบคุณค่ะ
เอามันดีไหม หมอนอี เบิ่งหน่อย
ถ่ายลูกสาวก็ว่า
ถ่ายน้ำเกินเนี่ยในเมื่อคนเปิดไฟให้คุณอ่ะ
ป้า เสียงรอเสียงรอเนี่ย
อันนี้ทางไทยเนี่ย
ตัวเล็กนิดเดียว เห็นแต่ในจอ
ค่ะพี่ค่ะ ตัวเล็กแค่
นั่นเขาก็เลยเป็นอย่างตัวรู้
ไปคือซองตาลายแห
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง
โอ้โหขอบคุณค่ะแล้วบอกกันหนาเวทีเด้อจ้า
โอเค
พ่อพ่อมาเบิ่งผู้ชายเร็ว
เจ้าคือผู้รอด
เอาคือว่าเปลี่ยนส่งเหี่ยวหยอดว่าแม่นบอก ไม่ยังเปลี่ยนส่งในเร็วเปลี่ยนส่งในเร็วเปลี่ยนส่งในเร็ว
เป็นยังมันจะใส่ผ้าลมมั้งบ่มันแห้งเร็ว
เย่กระใจผ่าลมเด้แต่เย่ไม่ได้ให้จักสันเด้
แต่ก็บอกพ่อเด้พ่อที่ด่า
อันนี้ใครอยากรู้ว่าไปตามมาทุกงานนี่นะ
มวนบ่เอามวนอยากไปอยู่ได้ไปไปแก่ของ
อุ้ยน้
พรุ่งนี้ไปเลยสิบสองยี่สิบห้าไปไป
ำฝนน้ำมันนี่ย่อย
มันมันอยู่บนนี้มันร้อย
เนี่ย
เข้ามาส่งพลังบุญ
แล้วก็ปล่อยวางนะ
ปล่อยทางนะ
ส่วนอีเบอร์มีแต่พลังตดคือว่าเจบีคือว่าเจบีหัวว่าสัตว์พลังตดก็ออก
เออยังหัวไปตายยังหัวอะไร สาวเสียง
ขวามือเลยจ้า
พอน้อย
เออ
เห็นผู้บ่าว
หักเลย
แล้วสดใสไหลไปแล้ว
ผมว่าไข่ไหนไม่ได้ไข่แน่แล้ว
เป็น
บ้าหัว
ยูทูบเบอร์ระดับ
น้องเบียร์เป็นบ้าหัว สวัสดีครับเสี่ยนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ออกเนี่ยพอคนเบื้องหลายเด้ให้พ่อออกน้ำลายนึง
ไปออกพลัง
เออ
ไม่ยังคือแท้
เฮ้ย
ว้าวมันเป็นติดคอ
พลังบุญ
โอ้ยผู้กายแก้วกันนะ
กินข้าวไปล่ะ
ระวังกันนี่ระวังกัน
ลากินข้าวไป
จ้า
กินข้าวยัง
กินยัง
มีอึ่งย่างนะจ๊ะแต่ไม่อุ่น
แม่เอาพ่อกินอึ่งอย่างบ่
ฮะกินจะกินกันจะเนี่ยพ่อชิตามาแล้วนี่เห็นพ่อชิตาไหม
เอามีอึ่งย่าง
สอดเสยไหมมื้อนี้ไหม
นี่อย่างวะ
นั่นเด้
เจบี
บอก
เนี่ยแบบ
อึ่งอย่างอึ่งอย่าง
ครับ
วันนี้ใครแหน่แล้วนะจ๊ะ
ใครเนี่ยแล้ว
แต่แมงไม้เยอะเหลือเกินนี่
มาครับพี่น้องครับมาโชว์
วันนี้ลามีเมนูเด็ดเด็ดพี่น้องอึ่งย่าง
แต่ว่ามาย้ำใดรอบใดบ่ระบุคนหลาย
ปีศาจแล้วเนี่ย
ผู้ใด ที่พ่อไปสัมภาษณ์แม่แม่นะ
คนคนเวลาเดี๋ยวหาของหาน้ำกินจะมากินเช็คเศร้าแล้วพี่น้อง เอาฝากไว้ในเรื่องสำหรับช่องคำมอสลำเพลิน Official นะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพอกันครับพี่น้องครับ
นี่บอก
อย่าลืมกดไลค์
อะไรครับ
กด subscribe นะพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับครับ
ไม่ได้ว่าหัวที่เดียวโอ๊ย
<laughs>
ไปไป
เมื่อวานนี่ส่งอาการพอดีอย่างน้อยเนาะมื้อนี้โอเคไป
เอาอันนี้ตั้งตั้งโต๊ะแล้ว
กินยาแล้ว
มันนี่จะออกสากอยู่บ่
เอาตั้งโต๊ะแล้วเนี่ยคือ
บ่มีมูอย่าออก
อีละ
ดีแล้วไม่ได้ออกเมื่อคืนนี้กำลังจะเบาขนนำลงมา
เพิ่นเบาคำเดียวเอง สวัสดีครับพี่น้องฝนเลย
กำลังสบายดีป่ะพี่น้องขนนำลงมาเลย
นำลง
เตยร้านอีกทีนึงบ่
โอ้ยเตยล่ายังเตยล่าเตยล่าแล้ว
พอมานั่งพี่
เอ้าครบแล้วนั่นพลังบุญสาม
นั่งพี่
อ่ะเมบีเมบีก็เป็นอาเป็นเดียวเมื่อคืนอีลาก็เป็นพ่อพ่อโจ
จักว่าเอาอีหยัง
น้องเบียร์น้องเบียร์พลังเยี่ยวน้องเบียร์พลังเยี่ยว
หวานนี่ล่ะใครดี
กับอาจารย์การชัยพลัง
จริงครับ
น้องเบียร์พลังเยี่ยวอาจารย์การชัยพลัง
ตอน
อยู่นี่มีไวไฟอยู่นี่ได้ไหม
มือแรงครับมาพบมาพอกันได้ครับอยู่บ้านยางครับตำบลยางครับอำเภอจังหวัดเอ้าโอ้ย
ต้องกระเป๋าแต่ห้าว
พี่ช็อตเด็ดอยู่นี่
เฮ้ยยับ
เห็นช็อตเด็ดอยู่นั่นน่ะ
จากมูนะ
เหี่ยวแล้วแต่หันเหี่ยวแล้วได้หัน
มีกล้องผมเลยเห็นแม่บีคนเดียวเมื่อกี้
เนี่ยก็ลูก
สามอีสานนครศรี
โอเคครับ สำหรับ
หมอลำใจเกินร้อย
ไว้สนิทครับ
สาวน้อยเพชรแพ้ห้ากันประมาณสิบ
สวัสดี
กิโลทุกคณะเลย
พอ เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งหมอลำบ้านเพิ่นอีสานนครศรี
เออ
แต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งเออแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งสาวน้อยเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาอีหลาอุ้งอิงโดยเฉพาะเพิ่นว่าบ้านเพิ่นก็มีหมอลำคือกัน แต่ว่าเพิ่นมาปูสาดอยู่พี่
บังไฟเราเห็นรถบังไฟแห่เห็นรถรถอย่างแห่มือเว้นน่ะที่มาดูบ่
ครับผม
งานของไฟมัน
บ่ บุญบังไฟ
เดี๋ยวอันนี้บอกก่อน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำนี้ครับพบกันคลิปใหม่เด้อสวัสดีครับ
แมงเมาแมงเมาเยอะมาก
แมงเมาเยอะมาก
แมงเมาเยอะมาก
แล้วจากฝนกับแมงเมาเนี่ย
ฝนเช้าตกแมงเมาก็ออกกินแมง
มันเอา
มีอาสมอยู่อย่าง